สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านในโครงการนะคะ โครงการตั้งอยู่กาญจน์กนกวิลล์หนึ่งค่ะ โซนท่ารั้วนะคะ ตำบลสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ บ้านหลังนี้เนื้อที่เยอะนะคะ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางวาค่ะ หน้าบ้านมีพื้นที่สนามหญ้านะคะ โครงการถนนกว้างค่ะ มีค่าส่วนกลางปีละ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ บ้านหลังนี้รีโนเวทใหม่แล้วทั้งหลังค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อย ตารางเมตร ในตัวบ้านนะคะ มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ โซนชั้นล่างนะคะ จะมีห้องโถง ห้องเก็บของ ห้องน้ำ รับแขกนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นห้องครัวภายในบ้านนะคะ มีหรือทำเป็นห้องอเนกประสงค์ได้ค่ะ ห้องนี้เป็นโซนต่อเติมนะคะ สามารถทำเป็นห้องทำงานได้หรือห้องนอน โซนด้านหลังก็จะต่อเติมเป็นครัวนอกค่ะ มีเตาแก๊สฮูดดูดควันเรียบร้อยนะคะ ตู้เคาน์เตอร์บิวท์อิน เป็นโครงการใกล้ตลาดท่ารั้วเพียง สอง กิโลค่ะ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า ห่างจากเซ็นทรัลเฟสเพียง เก้า กิโลค่ะ ห่างสนามบินเชียงใหม่เพียง สิบเก้า กิโลนะคะ การเดินทางสะดวก ชั้นบนก็จะมี สาม ห้องนอน ชั้นบนเป็นพื้นปาเก้นะคะ หลังนี้แนะนำนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่อาศัยหรือปล่อยเช่า สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ